นี่ต้องเรียกว่าสถานการณ์คือร่างคนตายยังไม่ทันเย็นนะตอนนี้บรรดาแกนนำเสื้อแดงก็ฉวยโอกาสใช้การเสียชีวิตของคุณไม้หนึ่งเนี่ยขึ้นมาเป็นประเด็นปลุกระดม
อืม ครับ
อย่างเช่นธนาวุฒินะนี่ธนาวุฒิ
มีใครว่าไงบ้าง ครับ
วิชัยดิษฐ์ลูกยงยุทธเนี่ยก็พูดทำนองว่าเด็ดหัวไม้หนึ่งเนี่ยเป็นการพุ่งเป้าเด็ดหัวผู้เรียกร้องประชาธิปไตย หรือกระทั่งก่อแก้วพิกุลทองก็ฉวยโอกาสบอกเป็นปมการเมืองแน่นอน
ครับ
นี่ขนาดตำรวจยังสืบสวนไปไม่ครบนะเป็นปมการเมืองแน่นอนแล้วก็เตือนให้แกนนำเสื้อแดงระวัง การตามเด็ดชีพ
อืม
เดี๋ยวไปดูกันด้วยแต่ก่อนอื่นเราย้อนไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหน่อยไหมคะ
ครับวันนี้บ่ายสองโมงนะครับ เกิดเหตุคนร้ายไม่ทราบจำนวนใช้อาวุธปืนไม่ทราบชนิดยิงใส่ ไม้หนึ่งกอกุนทีซึ่งเป็นนามปากกาของนายกมลดวงผาสุก กวีคนเสื้อแดงบริเวณลานจอดรถหน้าร้านอาหารครกไม้ไทยลาวซอยลาดปลาเค้ายี่สิบสี่เขตลาดพร้าว ผู้เห็นเหตุการณ์เล่าว่าหลังจากที่ไม้หนึ่งกอกุนทีรับประทานอาหารเสร็จและอยู่ระหว่างเดินไปเอารถที่ลานจอดรถมีเสียงดังขึ้นประมาณมีเสียงปืนดังขึ้นประมาณ ห้าถึงหก นัดเมื่อตามออกไปดูพบว่าไม้หนึ่งกอกุนทีนอนแน่นิ่งฟุบอยู่กับพื้นร่างจมกองเลือด หลังเกิดเหตุก็ถูกนำส่งโรงพยาบาลเมโยโดยแพทย์ได้นำเข้ารักษาในห้องฉุกเฉินก่อนที่จะเสียชีวิตลงในเวลาต่อมารองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลพลตำรวจตรีธิติราชหนองหานพิทักษ์เปิดเผยภายหลังเข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุว่าจากการสอบสวนเบื้องต้นทราบว่าก่อนเกิดเหตุผู้ตายมารับประทานอาหารที่ร้านครกไม้ไทยลาวประมาณหนึ่งชั่วโมง และขณะกำลังจะเดินไปที่ลานจอดรถก็มีคนร้ายเป็นชายสองคน ขับขี่รถจักรยานยนต์มาประกบยิงก่อนจะหนีไป โดยพลเมืองดีนำส่งโรงพยาบาลเมโยและเสียชีวิตในเวลาต่อมาจากแนวทางการสืบสวนของเจ้าหน้าที่ต้องทำการสอบปากคำพยานที่เกี่ยวข้องทั้งหมดเพื่อหาสาเหตุและแรงจูงใจก่อนที่จะสรุปว่าเป็นเรื่องสาเหตุส่วนตัวหรือเรื่องการเมืองเพราะว่าผู้ตายเคยร่วมเคลื่อนไหวกับกลุ่มคนเสื้อแดง
ค่ะก็สำหรับประวัติของคุณไม้หนึ่งกอกุนทีก็เป็นชาวอัมพวาจังหวัดสมุทรสงครามนะคะจบปริญญาตรีจากคณะศึกษาศาสตร์มหาวิทยาลัยศิลปากรก็สร้างชื่อเสียงจากการมีบทกวีตีพิมพ์อยู่ในมติชนสุดสัปดาห์อย่างต่อเนื่องมาหลายปีแล้วก็เป็นกวีขวัญใจคนเสื้อแดงรวมทั้งเป็นที่ผู้ที่มีบทบาทสูงในการเปลี่ยนแปลงการตัดสินรางวัลพานแว่นฟ้า เขาก็บอกว่า ลีลากรฉันทลักษณ์ของคุณไม้หนึ่งเนี่ยก็ไม่เคร่งครัดประกอบกับมีจิตจินตภาพเชิงกวีแบบใหม่ทำให้เด่นขึ้นมาพร้อมๆกับกวีรุ่นปี สองพันห้าร้อยสามสิบ หลายท่านทีเดียวในช่วงการต่อสู้ทางการเมืองสีเหลืองสีแดงเนี่ยไม้หนึ่งประกาศตัวเป็นกวีสีแดงคนแรกๆแล้วก็ยืนยันท่าทีดังกล่าวทั้งในบทกวีและก็บทสัมภาษณ์นะคะ
มีบทบาทเป็นแกนนำกลุ่มปฏิญญาหน้าศาลด้วยนะครับ
อ๋อ
เออเรียกร้องให้ปลดปล่อยนักโทษคดีหมิ่นพระบรมเดชานุภาพและเป็นผู้ที่รณรงค์ให้มีการยกเลิกประมวลกฎหมายอาญามาตรา
ใช่ค่ะ
หนึ่งร้อยสิบสอง ที่สำคัญอันหนึ่งที่ตกเป็นข่าวโด่งดังอันหนึ่งก็คือเขาเป็นหนึ่งในกรรมการตัดสินรางวัลพานแว่นฟ้า
อืม
ซึ่งเป็นเวทีประกวดวรรณกรรมการเมืองจนตกเป็นข่าวครึกโครมกรณีที่ยกระดับเงินรางวัลสูงถึงหนึ่งล้านบาท อวยชัยกันเองเนี่ยแหละครับท่ามกลางกระแสวิพากษ์วิจารณ์มากมาย
อืม ค่ะ
ครั้งหนึ่งไม้หนึ่งกอกุนทีเคยให้สัมภาษณ์เคยแสดงจุดยืนของเขาว่า ผมมองว่าประชาชนเป็นหน่วยที่เล็กที่สุดเขาไม่มีทางสู้เพื่อคนอื่น มโนคติของพันธมิตรที่บอกว่าเขาต่อสู้เพื่อใครบางคนอันนั้นเป็นแนวทางที่มันไม่ใช่ความจริง แต่ถ้าเป็นอุดมคติที่บอกว่าสู้เพื่อประชาธิปไตยถึงแม้มันดูเป็นมอตโต้เป็นคำพูดซ้ำๆแบบอัตโนมัติหรือสำเร็จรูปแต่ประชาธิปไตยมันคือเรื่องของหนึ่งสิทธิ์หนึ่งเสียงที่มันเป็นจริง ไม้หนึ่งกอกุนทีว่าอย่างนั้นซึ่งบางคนก็อาจจะวิจารณ์เขาว่าเป็นพวกฉวยโอกาสเอียงซ้ายบ้างอะไรบ้างนะครับ
อืม วันที่เขาตายเนี่ยวันนี้เขาบอกว่าผู้ที่อยู่ร่วมในเหตุการณ์ด้วย แล้วก็ร่วมรับประทานอาหารมื้อสุดท้ายด้วย มีชื่อของสุดารังกุพันธ์
อ๋อ
จำได้ไหม
ที่
เพิ่งถูก
อักษรศาสตร์จุฬาเลิกจ้าง
ใช่ค่ะ เพิ่งถูกเลิกจ้างจากอักษรศาสตร์จุฬาไปเมื่อเร็วๆนี้
ครับ
นะคะ
ขอขยายนิดนึงเรื่องเรื่องรางวัลพานแว่นฟ้านะครับชื่อของไม้หนึ่งเนี่ยกรณีรางวัลพานแว่นฟ้ารัฐสภาไทยเพราะชื่อของเขาเป็นหนึ่งในประธานคณะอนุกรรมการกลั่นกรองบทกวี
อืม
และเป็นคนที่ติดต่อทีมงานเพื่อนพ้องในแวดวงกวีนักเขียนศิลปินฝั่งเสื้อแดงเข้าไปร่วมกันยกเครื่องรางวัลพานแว่นฟ้าจนมีข้อครหากระหึ่มว่ากลายเป็นรางวัลพานแว่นแดงนะครับ
อืม แล้วก็ไปยกยกรางวัลเป็นหนึ่งล้านบาทเหรอ
อืมฮะ
อืม
ให้คนกันเองอะไรเงี้ยนะครับพานแว่นแดง
ค่ะ
รูปที่เขาโพสต์เป็นโพสต์สุดท้ายของไม้หนึ่งกอกุนทีเนี่ยก็คือ เนี่ยครับที่จะเห็นนะครับ เป็นภาพ นายกรัฐมนตรีฮุนเซนของกัมพูชาขณะปฏิบัติภารกิจเรื่องข้าวนะครับ เขาเขียนบอกว่าเป็นภาพชุดนายกรัฐมนตรีและข้าวของประเทศกัมพูเชีย แล้วก็เมื่อวานนี้เขาโพสต์ อีกโพสต์หนึ่งนะครับเป็นโพสต์ท้ายๆเลยบอกว่าขอเรียกร้องให้พี่น้องกวป ไปสร้างฐานที่มั่นชุมนุมแสดงพลังประชาธิปไตยที่สมุทรปราการหรือปทุมธานี ตระเตรียมความพร้อมเทคโนโลยีสารสนเทศอัปเกรดสถานีวิทยุทุกคลื่นในเครือข่ายเพื่อตั้งรับ และช่วงชิงในพื้นที่ที่เรามีความสันทัดจัดเจนกปก็คือพวกที่ไปชอบไปก่อกวน
อืมปปช
องค์กรอิสระปปชศาลรัฐธรรมนูญนั่นแหละครับอันนี้คือโพสต์เมื่อวาน
ศาลอืม ค่ะ
แต่โพสต์ล่าสุดจริงๆคือคือโพสต์ภาพชุดนายกรัฐมนตรีฮุนเซนและข้าวของประเทศ กัมพูเชีย
อืม ก็พอ เสียชีวิตไปเนี่ยคนเสื้อแดงก็หยิบประเด็นนี้ขึ้นมาเป็นประเด็นใหญ่
อืม
ในการพูดในทุกเวทีทีเดียว อย่างวันนี้ณัฐวุฒิใสยเกื้อเลขาธิการนปชไปพูดในรายการถลกหนังเทือกตอนหนึ่งบอกว่าได้รับการประสานจากจตุพรพรหมพันธ์ประธานนปชว่าไม้หนึ่งเนี่ยเสียชีวิตที่ร้านครกไม้ไทยลาวตอนนี้ศพอยู่ที่โรงพยาบาลเมโยตนยังไม่ทราบรายละเอียดที่แน่ชัดว่ามีสาเหตุจากอะไรอย่างไรก็ตามก็ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวและพี่น้องคนรักประชาธิปไตยคนเสื้อแดง
อืม
เคยร่วมต่อสู้กับไม้หนึ่ง
ครับ
ซึ่งเคลื่อนไหวร่วมกับเสื้อแดงมาตลอดตนคิดว่าความรุนแรงไม่ควรเกิดขึ้นกับฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดหรือเกิดขึ้นกับคนที่แสดงจุดยืนทางการเมืองในสิ่งที่ตนเชื่อมั่นเห็นว่าเป็นสิ่งที่ถูกต้องสำหรับไม้หนึ่งเท่าที่ตนสัมผัสมาไม่ใช่คนที่เคลื่อนไหวรุนแรงใช้อาวุธเดียวก็คือปากกาที่ใช้แสดงความคิดเห็นขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งนะคะแล้วก็จบการแถลงข่าวก็มีการยืนไว้อาลัยให้กับกวีเสื้อแดงที่ถูก
อืม
ยิงจนเสียชีวิต
ครับ
ส่วนคนอื่นๆตอนนี้ก็มากันเป็น ขบวนกันเลยทีเดียวนะคะ ทางด้านของธนาวุฒิวิชัยดิษฐ์โฆษกนปชบอกว่ากรณีคนใช้อาวุธยิงไม้หนึ่งกอกุนทีเนี่ย
ครับ
ตนไม่ทราบประเด็นการยิงครั้งนี้คงต้องไปดูที่มาที่ไปซึ่งเรื่องของซึ่งเป็นเรื่องของตำรวจที่ต้องตรวจสอบแต่ช่วงหลังไม้หนึ่งได้ไปจัดรายการกับอาจารย์สุดารังกุพันธ์หรือว่าอาจารย์หวานแล้วก็มีการร่วมกลุ่มกับกลุ่มปฏิญญาหน้าศาลหากสาเหตุมาจากเรื่องการเมืองก็ถือว่าโหดร้ายเป็นอย่างมากสำหรับประเทศไทยเพราะว่าคนที่ถูกฆ่ามักจะเป็นผู้ที่เรียกร้องประชาธิปไตยนี่ไปนู่นเลย
อืม
และสถานการณ์ณเวลาเวลานี้เหมือนกับฝ่ายอำมาตย์ได้ตั้งองค์กรเก็บขยะแผ่นดินนี่ว่าแล้วนะ
ครับ
ซึ่งไม่แน่ชัดว่าตั้งขึ้นมาเพื่อกวาดล้างคนเหมือนกับที่ กวาดล้างคนไม่จงรักภักดี แล้วก็ไม่รู้ว่าองค์กรนี้จะฆ่าหรือกวาดล้างเหมือนสมัยหกตุลาหนึ่งเก้าหรือไม่นิยงมั่วเลย
อืม
สำหรับธนาวุฒิวิชัยดิษฐ์ก็ใช้ศพคุณไม้หนึ่งเนี่ยแห่ เรียกว่า
ครับ
พูดมั่ว แล้วก็ดึงทุกสถานการณ์เข้ามารวมเพื่อจะปลุกเล้าคนเสื้อแดง
อืม
นะฮะ
ครับ ใน หน้า Facebook ของไม้หนึ่งกอกุนทีก็มีคนเข้ามาไว้อาลัยจำนวนมากนะครับก็เป็น นักคิดบ้างนัก ต่อสู้ในนิยามของเขานะ
อืม
เรื่องเรื่องประชาธิปไตยในฝั่งของคนเสื้อแดง คนหนึ่งก็คืออัครพงษ์ค่ำคูณชื่อนี้หลายท่านคงพอจำได้นะครับอัครพงษ์ค่ำคูณเมื่อสี่สิบสี่นาทีที่แล้วเนี่ยมาโพสต์ลงที่หน้า Facebook ของไม้หนึ่งกอกุนที โพสต์ YouTube นะครับ ที่ไม้หนึ่งไปพูดเรื่องสถาปนาสถาบันประชาชน โดยอัครพงศ์บอกว่าต้องฟังต้องฟัง ต้องฟังให้ได้นะ ที่ไม้หนึ่งไปพูดเรื่องสถาปนาสถาบันประชาชนเราขอไม่เอ่ยถึงเนื้อหา ของการพูดอันนี้ก็แล้วกันนะครับ
ก่อแก้วพิกุลทองบอกว่าเรื่องนี้มองว่าสาเหตุอาจจะมาจากเรื่องการเมือง เพราะว่าหนึ่งก่อนหน้านี้มีข่าวว่ามีการตั้งทีมไล่ล่าแกนนำเสื้อแดง ตั้งแต่ขวัญชัยไพรพนาถูกยิง แต่ก็ยังไม่มีใครยืนยันได้ว่าจริงหรือเปล่าสองอาจจะเป็นคนที่มีอุดมอุดมการณ์ทางการเมืองตรงข้ามพอดี แล้วก็เกิดอารมณ์ชั่ววูบ ซึ่งเป็นไปได้ทั้งสองแนวทาง ส่วนตัว ไม้หนึ่งเท่าที่ทราบก็ไม่เคยขัดแย้งกับใคร แล้วก็พูดไปถึงขนาดว่ารูปรอยกระสุนที่เกิดเหตุเนี่ยมองว่าเป็นมืออาชีพ เพราะว่ากระสุนเข้าเป็นกลุ่มแล้วก็นิ่งมาก กระสุนไม่เคลื่อนไหวไปไหน ขนาดใช้ปืน สิบเอ็ด มอมอ ซึ่งเป็นเรื่องของตำรวจที่ต้องสืบสอบต่อไปว่าตกลงเป็นกลุ่มไหนที่ยิง ก่อแก้วบอกว่าขอเตือนไปยังแกนนำเสื้อแดง ให้ระมัดระวังในการไปไหนมาไหนมากขึ้น แต่สิ่งที่น่าห่วงก็คือสถานการณ์หลังจากนี้อาจจะรุนแรงมากขึ้น
ครับ
ถ้าเป็นแบบนี้อนาคตจะเป็นอย่างไร เพราะว่าต่างฝ่ายต่างมีพวกเยอะ ประเทศไทยคงมีปัญหาหนัก อยากให้ผู้ใหญ่ช่วยกันคลี่คลายสถานการณ์ เอาฟืนออกจากกองไฟอย่าสุมเพิ่ม
ครับ อ่าครับ
นี่โยงไปทุกเรื่องเลย
ครับ
นะฮะ
อ่า คือ ช่วงสิบปีสิบ สิบกว่าปีที่ผ่านมาตั้งแต่เกิดเรื่องทักษิณเนี่ยก็นักคิดนักเขียนปัญญาชนนักกวีก็แบ่งเป็นสองข้างนะครับ
อ่า
บางคนก็เคยเป็นเพื่อนฝูงคบหากันมาก่อนก็ต้องมาขาดสะบั้นกันเพราะว่า
อืม
ความเห็นทางการเมืองคนละฟากกัน
ใช่
เมื่อเมื่อวานนี้ผมขอยกบทกวีของคุณสุรชัยจันทิมาธรในหน้า Facebook ทอเสนสัญจรนะครับ คุณสุรชัยหรือน้าหงาเนี่ย พูดถึงคุณสุจิตวงศ์เทศแห่งมติชน
อืม <chuckles>
นะครับ
ค่ะ
บอกว่าอย่างนี้นะครับ
ค่ะ
บอกว่า พี่สุจิตคิดอะไรก็ไม่รู้ สุนทรภู่คงงงและสงสัย คบอาจารย์นิธิมิเป็นไรหลายคนในมติชนก็คนดี แต่ทำไมหลงรักทักษิณแม้ว ยิ่งลักษณ์ดุจดวงแก้วมณีศรีย้ำแต่ทำไมหลงรักทักษิณแม้ว ยิ่งลักษณ์ดุจดวงแก้วมณีศรี ความข้องใจเจาะจงที่ตรงนี้ สาเหตุที่ผมถามเป็นความกลอน ไม่ก้าวร้าวไม่ด่าไม่ว่าพี่ โทษนะฮะเฮี้ยอย่างผมก็มีอาจารย์สอนเรื่องล้างครูผมไม่คิดผิดแน่นอนศิลปากรทั้งผองต้องมีครู
ค่ะ
จะด่าผมก็ได้ผมให้ด่าผมไม่กลัวผมกล้าจะต่อสู้เสรีชนอย่างผมขยมภูก็พอรู้ถูกผิดและคิดเป็น เรื่องโลกกลมโลกแบน มันแสนเก่า เป็นตรรกะขี้เมาและขี้เหม็น พี่ก็เคยเมาเช้าและเมาเย็น เสียใจ ที่ไม่เห็นพี่เหมือนเดิม จาก นางหงาสุรชัยจันทิมาธรถึงพี่สุจิตวงศ์เทศ
อืม
เนี่ยก็คือกำลังจะบอกปรากฏการณ์เนี่ย นักกวีนักคิดนักเขียนเนี่ย
เป็นสองฝ่าย
เออแบ่งเป็นสองฝ่ายแล้วก็ คนที่ไปไปเชียร์ประชาธิปไตยนะไม่มีใครว่าหรอก
เอออันนี้เข้าใจได้นะ
เออแต่ไป
แต่รักทักษิณนี่ก็เข้าใจไม่ได้อ่ะ
เออ คือไปเอาเรื่องสองสองอันนี้มาผูกกันยังไงก็ไม่รู้ได้ยังไงก็ไม่รู้นะ
อืม
คือรักประชาธิปไตยต่อสู้เรื่องประชาธิปไตยแล้วไปต่อสู้ให้ทักษิณกับยิ่งลักษณ์ด้วยเนี่ย
อืม
ทักษิณและพวกพ้องเนี่ย อันนี้คือคนที่ทางฝั่งเนี้ย ทางฝั่งพวกเราเนี่ย ไม่เข้าใจและก็เช่นเดียวกันก็ ผมก็คิดว่าคนส่วนหนึ่งนักคิดนักเขียนนักกวีที่เคยเป็นเพื่อนของไม้หนึ่งกอกุนทีก็คงไม่เข้าใจว่าเฮ้ย เองจะไปชอบประชาธิปไตยเออคือทุกคนรักประชาธิปไตยนะ
อืม
เองจะไปต่อสู้เรื่องประชาธิปไตยไม่มีใครว่านะ
ไม่มีใครว่า
แต่ไปต่อสู้เพื่อประชาธิปไตยแล้วไปปกป้องคนอย่างทักษิณเนี่ย
มันไม่ใช่นะ
แล้วไปปกป้องพวกแกนนำนปชเผาบ้านเผาเมือง
อ่า
ที่สู้เพื่อทักษิณเนี่ย
อ่า
เขาสงสัยไงอย่างที่สุรชัยเขาสงสัยว่าพี่สุจิตวงเทศผมเสียใจที่ไม่เห็นพี่เหมือนเดิมนะครับ
อืม แล้วสุดท้ายคน
แต่ว่าด้วยความเคารพคนผู้ที่เสียชีวิตนะครับ
ใช่ แล้วสุดท้ายคนก็อาจจะตั้งข้อสังเกตก็ได้ว่า
คือไม้หนึ่งเนี่ย
สุดท้ายคุณไม้หนึ่งก็อาจจะเป็นเพียงคนที่
อืม
ตกเป็นเครื่องมือทางการเมือง
อืมถ้าถ้าถ้า
อ่า
มีข้อแม้ว่าถ้าความคิดความเห็นเรื่องประชาธิปไตยของเขาเป็นไปด้วยความบริสุทธิ์นะ
อ่า
เขาก็อาจจะเป็นแค่เหยื่อทางการเมืองของคนที่ต้องการใช้นักคิดนักเขียนเนี่ย
ใช้ร่างของเขาเพื่อมาปลุกกระแสอะไรบางอย่าง
อืม นั่นคือถ้าบริสุทธิ์ใจนะ
อ่า
แต่ถ้าในกรณีที่ต้องการจะรับใช้ด้วยเรื่องอย่างอื่นเนี่ย อันนั้นก็พูดไม่ได้ละเป็นอีกเรื่องหนึ่งละนะครับ
นั่นแหละค่ะ
แต่ว่าก็ด้วยความเคารพขอบคุณคนที่เสียชีวิตไปด้วยความรุนแรงซึ่งไม่ควรจะเกิดขึ้น
แล้วก็เสียใจไปถึงครอบครัวเขาด้วยเนาะ
ไม่ควรจะเกิดขึ้นเลยนะครับ
พักกันก่อนค่ะ เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมามีประเด็นใหญ่ประเด็นหนึ่งเรื่องของกรณีที่ทำยังไงก็เปิดประชุมวุฒิสภาไม่ได้เพราะเขาไม่ต้องการให้เปิด
อืม ครับ
ค่ะ สักครู่ค่ะ
สักครู่ครับ